วันนี้ก็ได้ดิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดี
คนลุกเลย
ของใครของใคร
เป็นเลขที่ลุงพลบอก
อันนี้ของพี่นัทเองเหรอคะ
โอ้
17
ของ FC 10ใบของพี่นัท10ใบ
โอ้โห ดีใจด้วยนะคะ ดีใจกับพี่นัทด้วย
FC ถูกกันเยอะแยะเลยค่ะ
หวยที่ FC
50ใบก็มีนะอยู่ในช่องนี้
โอ้โห
มาสิคะโอ้ยหวยคือบ่ได้
แล้วเดี๋ยวเป็ดถูกเลย
ดีใจไหมดีใจ
คิดว่าจะถูกหวยนะคะเยอะขนาดนี้
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดถูกแล้ว20
โอ้โห
เขาบอกว่ามันไม่มี เราก็ไปหาซื้อในเมืองสกลนครเราก็ฟาดซื้อในเมืองสกล
หมดเลย
หมดเลยที่เราลงไปสกลนครเมื่อ2 วันก่อน
ลืมกด
ถอยออกมาเนี่ยค่ะ
ถอยออกมาถอยออกมา เดี๋ยวจะ
ใช่ซื้อที่สกลนคร
อ๋อที่เหมารถไปวันนั้น
ใช่ที่เหมารถไปสกลนคร
โอ้
เลขไข่ไง
เลขไข่อะไรครับ
เลขไข่ที่ผูกแขนไง
แขนที่ผูก
โอ้วันนั้นน่ะ
เลขไข่ไก่นะ
เลขไข่ที่ปู่ผ่องให้ดูไงวันนั้นน่ะ
ปู่ผ่องให้ดู17
พี่เหน่งพลาดแล้วพี่เหน่งพลาดแล้ว
คนลุกคนลุกคนลุก
เลขน่ะ
โอ้มีใครถูกเลขไข่ไหม
เจ้าของล่ะ
เมื่อนะผมขอไปอยู่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แม่ผู้ใหญ่ถอดรองเท้าเลยนะ
20ใบเลยเข้ามาข้างในก่อน
จำได้ไหม
เข้ามาข้างในก่อนเข้ามาข้างในก่อน
20ใบเหรอ20ใบ
นี่นี่นี่เห็นชัดๆเต็ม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 ขออนุญาตนะครับผมนี่
เราไม่เข้าเมืองเรา
โอ้โหนี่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 
โอ้โห
อันนี้แค่5ใบ นี่15ใบ
โอ้โห
พี่เป็ดมี
จะได้เลี้ยง
โอ้ย
นะเนี่ย
พี่โชคดีมากเลย
ขอบคุณค่ะสาธุไม่
20ใบนะ
ไม่ต้องซื้อกุ้งให้น้ำมันสัก2 โลก่อน
ขอทำที่มาหน่อยมาจากไหนถึงอยากจะซื้อ17เนี่ย
ก็ FC บอกแล้วก็หวยมาจากไข่ตอนที่
ตอนผูกแขนไง ปู่ผ่องให้ดูชัดๆเลยวันนั้นน่ะ
เห็นเป็นเลข17อยู่
20ใบเป็นเศรษฐีใหม่เลยนะครับ
โอ้ยไม่ถึงสีสองตัวเอง
เศรษฐี
อะไรนะตัวเลขสอง
อันนี้
เศรษฐีใหม่ครับ
อันนี้เป็นเลขที่ลุงมนมีอยู่แค่10ใบ
ครับ
แล้วพี่นัทก็เหมารถไปสกลนครซื้อมาทั้งหมด3 ล้านถึงได้เลข17ไม่
3 ล้านบาท
ไม่ใช่3 ล้าน
โอ้ล้าน
3 ล้านค้า
โอเคโอเค
ตั้ง3 ล้าน เพราะว่าในเต่างอยก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ใช่เราไปซื้อสกลนครก็ต้องขอบคุณแถวสกลนคร
นี่เป็นดวงของคุณนัทแล้วค่ะ
ครับเป็นดวง
เพราะว่าคนก็
นัท
ครับ
ไอ้นัทถูกหลายใบก็เลยลงไปซื้อเสื้อคนเลย
โอ้ยของ FC 10ใบนั่นหนูก็ถูก10ใบเอาไว้เป็นทำทุนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ขายของไม่ได้
ครับ
ช่วงนี้ขายของไม่ได้เฮ้ยหนูไม่ได้ขายของ
เขาลงทุนตั้ง3 ล้านนะคะต้องเข้าใจ
ใช่ลงทุนตั้ง3 ล้านบางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีแล้วทำไมไม่ซื้อกันอยู่กันหมดทุกคนเลยเนี่ย
ไม่มีมันหมดไง
17นะคะ
มันหมด
มันไม่มีมันต้องมันไม่มีมันต้องหา เพราะว่าอะไรรู้เปล่าหวยลุง
อ๋อ
หวยลุงยังไงมันก็ต้องออก
พูดบอกเรื่องออกเกี่ยวกับลุงนี่แหละยังไงก็ต้องออก
วันเกิดด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เอ้าวันที่10วันเกิดลุงด้วยเหรอ
ใช่17สิงหาคมเกิดลุง
17 17
ก็ใช่แล้วก็ไข่ก็ใช่ค่ะ
โอ้
ไข่
ทั้ง
เป็นวันเกิดลุงด้วย
ใช่มันเกิดลุงด้วย
ที่ลุง
นี่ไม่ใช่ว่าถูกปุ๊บมาแก้บนนะ FC แก้บนก่อน
นึกว่าแก้ทันทีเลยเพิ่งออกมาจากกองสลากเห็นพี่นัทมาแก้บนแล้ว
นะคะนี่รอเสสังมังคลายาจะมี
อะไร
รอ
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
สาธุ10 ใบเพิ่งได้เท่าไหร่ลุงกี้
สามล้อไม่ขี่แล้วตอนนี้จะเอาเอาล้อหนึ่งออกให้เหลือสองล้อ
เท่าไหร่นะ
ก็20,000แล้วใบ
สอง
โอ้โห
20,000 40,000 20 ใบสี่บน
ใช่ เตรียม40ใบใช่ไหม
ของ FC 10ของเรา A 10เราก็ FC 10
น่ารักจังเลยเนาะ
นึกว่าออกจากกองสลากมาปุ๊บแก้บนปั๊บเลยทำไมรวดเร็วขนาดนี้
อันนี้ FC ให้แก้บนก่อนนะ
ให้แก้บนต่างหากใช่ไหมนะ
ใช่ใช่
แก้บนหมดแล้วพอดีก็ช่วงตอนบ่ายนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหม
เขาบอกว่า4 โมงเพราะว่าทางเมืองนอก4 โมงมัน9 โมงเช้าไง
อ๋อจ้า โอ้เดี๋ยวรอเรา
เต็มเลยค่ะ
แล้วมีใครถูกอีกไหมคะ
ใครถูกอีก
เดี๋ยวเราฟังเบาๆช้าๆสั่นแทนเจ้าแล้ว
ลุงจิมยังไม่รู้เรื่อง
ไข่ที่ผูกแขนลุงและ
ไข่ขวัญ
ไข่ฝันเรียกไข่เรียกฝัน
ไข่ขวัญ
และลุงก็เป็นคนปู่เป็นคนแกะแล้วก็ปู่ก็เรียกไปดูให้ดูไข่ มันจะเห็น17กับอะไรนะแม่ผู้ใหญ่14แล้วแต่คนจะมองแต่หนูอะเห็นเป็น17แล้วก็หนูก็เลยตั้งใจซื้อค่ะ FC ก็บอกว่าซื้อกันคนละ10 ใบแล้วมาหาลุงมนลุงมนมีแค่10เราก็เลยลงสกลนครไปหามาอีก3 ล้าน
กับลุงมนด้วยเนาะ10
ใช่
3 ล้านค้า
ค่ะ3 ล้าน3 ล้าน
วิ่งหา3 ล้านถึงได้เจอ วิ่งหา3 ล้านถึงได้เจอ
อะไรอีกเรื่องนึงนะแรกๆอะไรนะ
จะพูดไม่ได้
เศรษฐีใหม่
เศรษฐี
ใหม่
โอ้สาธุ
เรา
ถ้าใครยังไม่ได้ไม่รู้ว่าเลขไข่ขวัญเป็นไอเลข17นะ ไปดูที่ช่องน้าต่ายได้ค่ะ
เฮ้ยดูไม่ช่องหนูก็มีช่องหนูก็มี
ช่องอะไรนะ
ช่องพี่นัท Channel นะช่องหนูก็มี
เศรษฐีใหม่เขาจับมือ
เหรอ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด Channel นะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอ้ยจะเปลี่ยนอยู่บ่อยๆนะเขาจังหลงตลอด
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นช่องอะไร
พี่นัท Channel
พี่นัท Channel แล้วแต่ก่อนว่าไอ้ฟ้าหลังฝน
พี่นัทถูก10 ใบ
นี่พี่เน่งคนที่อยู่ใกล้ชิดลุง รู้ว่าได้อะไรบ้างไหม
ไม่ได้
ทั้งไข่ทั้งวันเกิด พี่เน่งได้อะไรบ้างไหมไม่ได้สักใบเลย
ไม่ได้สบายเลย
โอ้โห
ลอตเตอรี่ก็เลยเตรียมไว้เหรอ
ไม่ใช่
ขอชมอีกสักทีได้ไหมเนี่ยลอตเตอรี่
FC เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด
เป็น
ดีใจนะคะ ดีใจ
แม่ทิ้งหอดช่องเจ้าของ FC ค่ะแม่ผู้ใหญ่ตกใจจะถอดหอดรองเท้า
คุณได้ แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้ใส่รองเท้าคุณได้ แม่ผู้ใหญ่ดีใจ
ดีใจแทนเตรียมเป็นถ้าตัวเองถูกแล้วไม่รู้จะวิ่งไปไหนนะ
โอ้
ดูรถหน่อยนะคะ ดูรถหน่อยนะคะ
เดี๋ยวผัดสิได้งานเฮือนดีเฮาได้เนาะ
ขับเร็วแท้ระวังเด้อ
นี่นะคะ
โอ้ยต้องขอบคุณลูก
ได้สองใบค่ะดีใจ
นี่นะคะ
จะเข้าบ้านรถลุงจะเข้าบ้าน
ค่ะ
มีคนถูกกันเยอะค่ะ FC ของเรา
เดี๋ยวเราไปอัปเดตตามๆกันนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ ประตูบ้านลุงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
อันนี้ว่าเกี่ยวกับอะไรผมว่าเคยบอกพี่กัปตันแล้วใช่ไหม
โอ้โห นี่เขามุงอะไรกัน นี่เขาก็มุงดีใจกับFC พี่นัทแล้วก็พี่นัทนะคะ นี่เขามุงดีใจด้วยดีใจด้วยกันค่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ปู่พองก่อน วันนั้นเห็นเลข17จริงไหมคะ
ร้อยกับที่เพชรเนี่ย
โอ้นี่
เต็มเลย
ปู่พองบอกว่าเต็มเต็มๆเลย
ปูได้ไหมคะ แล้วปูได้ไหม
ไหน
ปูได้ซื้อไหมลอตเตอรี่ ไม่ได้ซื้อเลย
ปู่ไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ปู่แกะออกมา 17 เต็มเต็มๆเลย
อ๋อปูไม่ได้ซื้อแล้วครับปู
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดีมีชัยค่ะทุกๆท่านวันนี้ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะคะ
20ใบเหรอ17
ไม่